สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอบมารีนา Channel นะคะ วันนี้นะคะก็มี feedback จาก TikTok เยอะมากเลยว่าให้มาทำช่อง YouTube นะคะเล่าเรื่องต่างๆนะคะ แล้ววันนี้เรื่องที่จะมาเล่านะคะก็คือเรื่องของแวมไพร์นั่นเองค่ะ ประวัติของแวมไพร์นะคะ จากที่ตอนเด็กๆใช่ไหมคะ เคยสงสัยกันไหมว่าแวมไพร์เนี่ยมีจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นประวัติความเป็นมาเนี่ยเป็นมายังไง งั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ ตามตำนานนะคะแวมไพร์นะคะก็เป็นผีดูดเลือดนะคะ ที่ฆ่าไม่ตายนะคะ มีชีวิตเป็นอมตะเป็นร้อยร้อยปีเลยก็ว่าได้นะคะ และปรากฏอยู่ในตำนานหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ แต่ละที่ก็จะมีเรื่องราวแตกต่างกันไป งั้นอบขอสรุปเป็นข้อๆเพื่อให้เข้าใจง่ายเลย แวมไพร์เป็นผีดิบในร่างของมนุษย์ มีฟันแหลมคม จะใช้ชีวิตโดยการดื่มเลือดนะคะ เพื่อที่ทำให้ชีวิตของเขาเป็นอมตะนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ แวมไพร์จะถูกนำมาเปรียบเทียบเป็นมนุษย์ค้างคาวหรือว่าผีดิบนะคะ เนื่องจากแวมไพร์นะคะหากินตอนกลางคืนต่างจากสัตว์ชนิดอื่นนะคะ ก็เลยทำให้ผู้คนตรีตราตราหน้านะคะว่าเป็นผีดิบหรือว่าผีดูดเลือดนั่นเอง สามนะคะ แวมไพร์จะนอนอยู่ในโลงศพเวลาตอนกลางวันนะคะ โดยที่ตาข้างหนึ่งเปิดอยู่อีกตาข้างหนึ่งปิดอยู่นะคะ ที่ตรงบริเวณปากแล้วก็จมูกนะคะ จะมีเลือดติดอยู่นั่นเองค่ะ สี่นะคะ ส่วนในตอนกลางคืนนะคะ แวมไพร์ก็จะออกล่าเหยื่อนะคะ เอ่อ เพื่อที่จะดูดเลือดนะคะ แล้วก็เหยื่อของแวมไพร์นะคะ ก็จะเป็นเพศตรงข้ามเสมอ ห้าค่ะ แวมไพร์ถ่ายทอดเชื้อสายด้วยการกัดคอคล้ายกับการดูดเลือดค่ะ แต่ว่าเอ่อเหยื่อที่โดนกัดจะถ่ายทอดเชื้อสายนะคะ ก็บ้างก็จะมีเสียชีวิตไปบ้าง บ้างก็ได้มาเป็นเอ่อเชื้อสายแวมไพร์นั่นเองค่ะ หกค่ะ ศพแวมไพร์นะคะจะไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะเอ่อมีเหมือนกับมีเลือดหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เพราะว่าได้เลือดมาจากเหยื่อนั่นเอง เจ็ดค่ะ แวมไพร์นะคะสามารถสยบได้ด้วยกระเทียมนั่นเองนะคะ ก็อันนี้เคยเห็นในหนังหลายเรื่องแล้วเนาะว่าแวมไพร์กลัวกระเทียมนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะ เออ แล้วก็มีไม้กางเขนด้วยนะคะที่แวมไพร์กลัว อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ แวมไพร์ก็จะกลัวน้ำมนต์ด้วยนะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มารู้จักชีวประวัติของแวมไพร์กันนะคะ ว่ามีความเป็นมายังไงนะคะ แวมไพร์นะคะ คือผีชนิดหนึ่งตามความเชื่อของชาวยุโรปตอนกลางนะคะ เชื่อว่าเป็นผีที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ทั่วไปค่ะ แต่ว่ามีฟันแหลมคม ดื่มเลือดของมนุษย์ด้วยการเป็นอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต โดยที่แวมไพร์จะมีชีวิตเป็นอมตะไม่มีวันตาย จะปรากฏตัวได้ แต่เฉพาะเวลากลางคืน เพราะกลางวันนะคะ เขาก็จะแพ้แสงแดดนั่นเองค่ะ แวมไพร์จะหลบๆซ่อนๆอยู่ในโลงศพของตนเองนะคะ ซึ่งเป็นหลุมในเวลากลางวันของเขานั่นเองอย่างที่บอกไปนะคะ สามารถแปลงร่างได้หลายแบบค่ะ อย่างเช่นค้างคาว นกฮูก หมาป่า กบ คางคก แมลงเม่า งูพิษ สามารถกำบังกายได้ด้วยนะคะ ไม่มีเงาเมื่อกระทบกับแสงหรือสะท้อนในกระจกนะคะ มีแรงมากเหมือนผู้ชาย ยี่สิบ คนรวมกันเลยนะคะ แต่แต่แต่เห็นว่าแวมไพร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อมตะแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าจะฆ่าไม่ได้นะคะ มีวิธีต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่สามารถฆ่าแวมไพร์ได้นะคะ ก็มาดูวิธีแรกกันเลยนะคะ เป็นการตอกลิ่มให้ทะลุหัวใจของแวมไพร์หรือว่าการเผาตัดหัวนะคะ ด้วยจอบของสัปเหร่อ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นจอบแบบไหน จะเป็นจอบเหมือนบ้านเราหรือเปล่า อัน <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ บุคคลที่ตกเป็นเหยื่อของแวมไพร์นะคะ ก็จะกลายเป็นแวมไพร์ไปด้วยนะคะ และกลายเป็นสาวกของแวมไพร์ของตนที่ดูดเลือดของคนคนนั้นไปด้วยนะคะ ชาวยุโรปในตอนกลางนั้นหวาดกลัวแวมไพร์มากนะคะ ผู้ที่สงสัยว่าจะเป็นแวมไพร์จะตกอยู่ในสถานะเดียวกับแม่มดหรือมนุษย์หมาป่านั่นเองนะคะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าเมื่อก่อนที่ใครได้โดนสงสัยว่าเป็นแม่มด ชาวบ้านก็จะแบบตราหน้าว่าเอ่อเป็นแม่มดแล้วก็ไม่ชอบนะคะ จะถูกตัดสินลงโทษด้วยการเอาถึงชีวิตคือการฆ่านั่นเองนะคะ มีวิธีการป้องกันรุกรานของแวมไพร์ได้หลายวิธีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นทางหมู่บ้านจะโปรยเมล็ดข้าวไว้บนหลังคาบ้าน เพราะเชื่อว่าแวมไพร์นะคะจะง่วนกับการนับเม็ดข้าว เป็นการถ่วงเวลาจนถึงรุ่งเช้า อัน อันนี้คือเหมือนกับผีจีนเลยเนาะที่แบบมันกระโดดกระโดดกระโดดแล้ว มี เขาเอาเม็ดถั่วโปรยไปแล้วก็ให้ผีจีนนับเม็ดถั่วทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดจนถึงรุ่งเช้าแล้วผีจีนก็ไม่สามารถหลอกได้แล้วนั่นเอง อันนี้คือทฤษฎีเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอันนี้ตำนานเขาเขียนมาแบบนี้เนาะหรือแม้แต่การวางไม้กางเขนหรือดอกกุหลาบที่มีหนามไว้เพื่อเป็นการพันธนาการไว้ในโลงศพที่มีเจ้าแวมไพร์อยู่นะคะ ก็ไม่สามารถทำให้แวมไพร์เนี่ยออกมา เพ่นพ่านแล้วก็ทำร้ายผู้คนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ไม่ได้มีข้อสรุปนะคะว่าแวมไพร์เนี่ยมีจริงหรือเปล่านะคะ บ้างก็ว่าเคยมีอยู่จริงในเมื่อสมัยประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็บางก็ว่าแวมไพร์ไม่มีอยู่จริงหรอกเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องแต่งขึ้นมาแค่เป็นนิทานสำหรับเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะประวัติของแวมไพร์นะคะ อาจจะเล่าแบบงงๆบ้างนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกเหมือนกันเนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ